แหลมทองกรอบ
ไส้กรอกในตำนานค่ะ
แต่เราจะทอดไม่นานนะครับ
นานค่ะ
ทอดนานแล้ว ดูไปดูไปดู ดูรอบร้านเลยครับ ดูน้ำจิ้มหน่อยโอ้โห ทำสดใหม่ทุกวันนะครับ อืม ส่วนอันนี้ นี่ เดี๋ยวกำลังมาอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า นี่อันนี้ยังไม่ได้ทอดอันนี้ลูกชิ้นปลาครับ